สวัสดีครับ วันนี้ present สินค้า K428 ยี่ห้อ Oker นะครับ สินค้าตัวนี้จะมีอยู่กัน 3 สีนะครับ จะเป็นตัวสีชมพูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ สินค้าตัวนี้จะเป็น Blue Switch แท้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น Blue Switch ครับผม ส่วนเสียงค่อนข้างแน่นมากนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงค่อนข้างน่าใช้นะครับ วันนี้สินค้าตัวนี้เราจะ present สินค้าที่ว่าการใช้งานอย่างไรนะครับ เราใช้แบบสีขาวเป็นตัวอย่างนะครับ เปลี่ยนไฟระบบไฟนะครับ ทั้งหมดมี 20 โหมด การเปลี่ยนไฟก็คือว่ากดฟังก์ชันนะครับ และปุ่มนี้นะครับ ทั้งหมดมี 1 2 3 4 นะครับ มี 4 โหมดนะครับ ในตัวนี้ก็ 1 2 3 4 นะครับ 4 โหมด แต่ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไฟวิ่งครับผม ว่าตรงนี้นะครับ ก็จะแบบไฟวิ่งเหมือนกันครับ ไฟแบบนี้จะเป็นไฟกระพริบนะครับ วิ่งอัตโนมัตินะครับ ปุ่มหนึ่งทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 ปุ่มนะครับ หมู่ละ4แบบครับผม และตัวนี้ก็จะมีโหมด gaming ด้วย ไฟโหมด gaming ด้วยนะครับ การใช้งานก็คือว่ากดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เลข 1 นะครับ 2 3 4 5 6 7 นะครับ แล้วก็ส่วนที่เลขหมู่ที่ 8 นะครับ คือแบบนี้นะครับ หมู่ที่ 9 เราสามารถติดตั้งไฟเองอัตโนมัติได้นะครับ วิธีก็คือว่าใช้ฟังก์ชันและกดปุ่มนี้ครับ DIY และคราวนี้ นี่นะครับ เนี่ยเราสามารถตั้งไฟแบบว่าที่เราชอบได้เลยนะครับ เวลาติดตั้งเสร็จนะครับ ก็แค่กดปุ่มฟังก์ชันและอีกทีนึง DIY อีกทีนึงนะครับ คราวนี้ก็คือว่าเราสามารถใช้โคมไฟที่เราชอบได้แล้วนะครับ และวันนี้คือเขาจะมีมัลติมีเดีย 12 ปุ่มนะครับ ด้วยการ F1 ถึง F12 นะครับ วิธีที่ใช้ก็คือว่าแค่กดฟังก์ชันนะครับ และกด F12 อย่างที่ว่าเป็นเครื่องคิดเลขไอ้แบบนี้ก็คือขึ้นได้เลยนะครับ เราจะปรับโหมดให้ยกเลิกทั้งหมด ให้เป็นตั้งค่าโรงงานก็คือว่าแค่กดฟังก์ชันและ Escape ครับ คราวนี้ไฟกลับไปปกติเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้สินค้าพร้อมขายตลาดนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ สวัสดีครับ